ไปเลยเชิญไปได้
นี่สนามบินนะอย่าลืมว่าขับรถไป
ขับรถไป
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
26ไม่อยากไป25 26
เชิญ บอกนะ เนี่ย เขารีบเปิดร้านเลย
ได้เลยครับพี่ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อ
นี่เจ้าของแฟรนไชส์
25บุ๊กอาจจะได้ไปกับพี่น้ำฟ้าดีกว่านะครับ
ได้
มาเที่ยวมาเที่ยว
ที่แบบ5 ล้าน sub หมดเลยอ่ะ
ช่องใหญ่ๆนั่น
25พี่เชฟเพชรบูรณ์นะครับ
อ๋อแต่มันแค่คืนเดียวพี่ผมนึกว่า2 คืน มันแค่คืนเดียวใช่ไหม
คืนเดียวเหรอแล้วก็อีกอันวันที่26
ก็คือกรุงเทพใช่ไหมกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
เราต้องตีไปแล้วตีกลับอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะคืนนึงนอนที่นั่น
อ๋อนอนที่นั่นคืนนึงอ๋อ ที่พักที่เพชรบูรณ์1 คืน
คนเยอะมากเลย
ครับ
เขาเก็บกันแล้วตอนเขาเก็บแล้ว
ล็อกละ600 700แต่เทียนลง หน้าผม
เนี่ยหน้าบ้านอ่ะตอนแรกนะอยู่มา10 ปีแล้วไม่ได้เสียเขาเพิ่งมาปี
ย้อนหลังนะ
เป็นที่อะไรนะเหมือนกับว่า หน้าบ้านเนี่ยถ้าไปตรงนู้นนะใครไม่เสียตังค์เขาล้อมรั้ว ล้อมรั้วเลยนะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
พอดี พื้นที่มันก็แคบ
ครับ
แต่คนเยอะมากคนเยอะมาก
ยังมาไม่ถึงเหรอ สวัสดีครับ
พี่ปิงเห็นไหมครับ
อร่อย
แล้วขอโทษด้วยนะ
อยู่นะไลฟ์สดเหรอ
ไม่ทางอมรินทร์เขาขอข่าว
อ๋อ
คุณไม้ของปั๊บ
กระเป๋านักเรียนใครเอาไว้
ฮะ เฮ้ยบอกทางอยู่นั่นน่ะ แล้วป่านนี้ยังมาไม่ถึงอีก นั่นเจ้าของร้านให้บอกด้วยผมบอกไม่ถูก จะนี่มารีสอร์ท มาช่วยทำร้านนะฮะ
จอดอยู่ตรงโน้นนะคะ รถฝากส่งพี่ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวหนูไปส่งพี่ไม่มีปัญหา
1 2 3เราเจอกันเมื่อไหร่ครับจะไปตีผึ้งเมื่อไหร่
แล้วแต่พี่แต่อะไร
ใส่ชุดอะไรชุดบิกินี่ไว้นะสีแดงเลยนะแต่งหน้าสดใส่สูงเดินลงสระเลยนะ
พี่
แล้วไม่แกล้งนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
เหรอ ครับ ให้กำลังใจนะวันนี้หวยไม่ถูก
วันนี้หวยไม่ถูกก็ซื้อหมดต่อไปอย่าไปท้อ ถ้ารัฐบาลให้ก็เล่นใต้ดินแม่ง
แต่ 25เขาไปด้วย
ไปด้วยนะเข้าไปด้วยนะ
ได้
เดี๋ยว
แล้วหนูแวะรับ
ครับ
เฮ้ยแต่มาถ่ายคลิปก่อนที่
อะไรก่อนเดี๋ยวไปหา
ขอถ่ายคลิปก่อน
ก่อน
ก่อนอีกเพิ่งก่อนนะไม่ชุดเปรี้ยวเลยนะชุดจัดเต็ม
พี่อุ๊บจะไปวันไหนเดี๋ยวหนูให้คนไปรับ
ครับก็เดี๋ยวเอายูโรชาไทยไปด้วยนะ
เอาไปด้วยเลยทั้งยูโรทั้งชาไทย
ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทั้งสองมากอร่อยมากๆแล้วก็
เจ้าของร้านต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากด้วยนะคะ
อย่าไปขี้ไปเยี่ยวที่เพชรบุรีบ้านหมอปลา
เท่หมูกระทะจิ้มจุ่ม
นะครับ
ไปนะครับไวๆนี้เตรียมติดตาม
ครับ
พึ่งได้กวดตอกกระเทย
แดดดี้ดูครับพี่น้ำฟ้าตอนนี้
กระเทยจะสะเทือนทั้งประเทศ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อแดดดี้
ฮ่าฮ่า
กระเทยคนนี้จะโดนพึ่งต่อย
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าโดนผู้ชายลุมมาแล้วเป็นหมื่นๆตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
61 ปีไม่รู้กี่รุ่นแล้วค่ะหมอปลาขา ก่อนจะเพิ่งเสยเดี๋ยวรถขยะจะเสยอ่ะเราต้องกอดกันก่อนต้องกอดกันก่อนได้ไหม
ได้
ได้ขอด้วยอีกคน
รักกันรักกันเนาะเราอย่าทิ้งพี่อมนะไม่มีใครแล้ว
ไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้ง
โอเค จะเจอกันไวๆนี้
โอเคครับบ๊าย
เดี๋ยวจะมาลองชิม
พึ่งตอกกระ
บาย
นะคะ
เทยไวๆนี้
จะดูเตะระหว่างหมอปลากับพี่อุ๊บใครจะเดินพึ่งต่อยมากกว่ากัน
ค่ะ
ใครจะ ทำให้คนอะไรนะ ทำอะไรนะ
ปากเจอแน่พี่
หรอแล้วกินอะไรไม่ได้เลยกินผู้ชายไม่ได้กี่วัน
3 วัน
เพราะจูบกันไม่ได้เลยจูบกันไม่ได้เลย
ได้จูบได้แล้วก็จูบ
<laughs> โอเคก็ขอให้น้องทั้งสองเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วเจอกันนะคะ
ครับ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 
โอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาถ่าย
มาลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ด้วยกัน
subscribe เก็บ
ชาไทย Channel อุ้มยา Channel ช่องอะไรช่องอะไรโจ
ใช่ หมอปลาแฟมิลี่แล้วก็ปิงปิงธนพลชาแนลทนาย
หมอปลาแฟมิลี่
ช่องอะไร
โนบินะคะ
ช่องอะไรนะ
อะไร
ปิงปิงกันนะครับปิงปิงกันนะครับ
เสือพาไปแล้วก็พี่โจสมิธแล้วก็
อย่าเพิ่งปิด
SunitJo Travel
อย่าเพิ่งปิด
ปุ่มน้อย 101ครับ
บูมน้อย101นะคะแล้วก็โชว์ทราเวลแล้วพี่เล็กจันทิมาด้วยนะคะ
เอามาลูกมาเลยเอามาเลย
จันทิมาทราเวลด้วยนะครับ
ตอนนี้แฟนคลับหมอปลารุ่นเล็กรุ่นน้อยถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับคนเยอะมากเลยนะครับ
ได้ค่ะได้ครับ นี่น้ำฟ้า
เลย
นี่น้องน้ำฟ้า
ได้เลยได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณพี่อุ๊บวิริยะมากเลยขอบพระคุณพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้า
นี่ไม่ใช่หมอปลานะพี่อุ๊บหมอปลาอยู่นี่
นะครับที่ถือว่ามาเหยียบมาเจิมร้านให้เป็นสิริมงคลนะครับ
นี่ผัวพี่น้ำฟ้าอยู่คนนี้
แล้วก็พี่น้ำฟ้าก็จ่ายตังค์ก่อนเลยกินยังไม่อิ่มก็เช็คบิลก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวจำผิดตัว
ขอบคุณพี่น้ำฟ้าพี่น้ำฟ้าเป็นคนที่ จิตใจดีมากเลย
ครับ